กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เลียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เลียนเป็นฝันใหม่ล่ะครับท่านผู้ชม ฝันดีแห้งครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นไปไหว้ศาลครับ ไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่อยู่หน้าบ้านครับท่านผู้ชม เอาน้ำไปใส่ศาลนะครับซื้อผลไม้รากไม้ ไปถวาย เทวดาเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับ ตกแรงมานี่เทวดาเจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันครับท่านผู้ชม มาเข้าฝันแม่เลียน คล้ายๆว่าสิมาบอกเลขมาหยังนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับแม่เลียนกันครับว่า เทวดานี่มาบอกเลขตัวใดครับสิเป็นแนวใดเนาะครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันครับ เดี๋ยวเบาแอมเราทงสิโทรสัมภาษณ์แม่เลียน ทางโทรศัพท์ครับแม่เลียนเพิ่นขึ้นไปกรุงเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันหัน38กับเขาตรงๆอีกครับ แล้วก็32แล้วก็ลอตเตอรี่เลขหน้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ฝันแม่นแม่นครับฝันแม่นแม่เลียนนี่เป็นฝันแม่นครับ เจ้าที่ผีนานี่มาให้โชค หลายงวดครับติดต่อกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่16กันยายนนี่สิเป็นตัวไหนครับก็ไปรับชมรับฟังกับแม่เลียนครับว่า เทวดาเจ้าที่เจ้าทาง มาให้โชคมาเว้าจังไดแน่กับแม่เลียนครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อุ้ยฝันว่าจังไดเนาะครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นลงมาหาเพิ่นใส่มงกุฎ
ครับ
พอดีไหว้มีผลไม้มีผลไม้ไปไหว้เพิ่น กับมีกล้วย
ครับ
มีผลไม้หลายอย่างล่ะมีกล้วยมี อัน บักนัดแน่กล้วยแน่บักนัดบักองุ่นแน่เอาไปไหว้เพิ่น
ครับ
แล้วก็เอาน้ำสองแก้วว่าไหว้จะพุ่มเจ้าที่เจ้าทางให้รักสมรักษาลูกหลานว่าพอดีเพิ่นบ่ข้าวหันไปเอาน้ำมาใส่อีก สารหนึ่งอีก แนมมาเห็นเพิ่นมานั่งเพิ่นนั่งกินนั่งสันอยู่เลยได
ครับโอ้
นั่งกินอยู่ข้างหน้าในหน้าศาลเลยไดเพิ่นนั่งกินน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่า มาบอกกัน สิมาย้ำให้เด้อเพิ่นว่ามาย้ำตัวเลขอยู่ในทะเบียนรถคันสีแดงน่ะเพิ่นว่า
ครับ
ยังเหลืออยู่เด้อเพิ่นว่า
โอ
ให้จับ้ใส่เอาเพิ่นว่า
ครับ
ฝันปันตาเห็นฝันปันเว้าเอาเอง
ครับโอ้
ฝันนั่น
ครับ
เขาก็นั่งบ่ปากดูเขาก็จ้าจ้าไม่ใช่จ้าจ้าซื่อๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ในความฝันก็บ่ได้สนใจปานใดนะไอ้เรื่องว่าที่ย้ำแบบใดที่
ครับ
ให้มา อันนี้จับใส่เอาเองแบบใดก็บ่ได้ฮู้นะแนวฝันเนาะ
ครับ อ๋อ
เพิ่นก็นั่งกินตัวนั่งกินก็นั่งนบเพิ่นอยู่ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปส่องโอ้ยเพิ่นว่าจั่งซี้อันก็สิได้มาดูนั่น เพิ่นว่าเห็นเอาน้ำไปให้เพิ่นว่าเอาน้ำไปวางไว้ให้กินซุมื้อซุมื้อก็เลยลงมาหาเพิ่นว่า
โอ้ครับครับครับ
ฝันน่ะ ก็เลยลงมาหาเพิ่นว่าลงมาเทื่อใดก็ได้กินน้ำเพิ่นว่า
โอ้ ครับ
ได้กินน้ำกินหยังน้ำเพิ่นว่าก็มีแห้งเพิ่นว่า
โอ้ยกินน้ำก็มีแรง
ก็เอาใส่ก็เอาไว้ซุมื้อนั่นล่ะในศาลหรือในอันนั้น อันนี้เฮาก็เอาไว้ซุมื้อหน้าน้ำน่ะ
ครับเอาใส่ในศาลโอ้
ว่าเพื่อ พ่อแม่เพิ่นเว้าเพิ่นว่า หาผีสางเทวดาเพิ่นลงมาเบิ่งมาแย่งเพิ่นก็สิได้กินน้ำกินในเพิ่นก็ได้มีแห้ง
ครับโอ้
ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นเว้าประเพณีเก่าแต่โบราณเพิ่นน่ะ
ครับ โอ้ยครับครับสาธุสาธุ อืม เทวดาบ่ครับลงมาเจ้าที่
เพิ่นก็ว่าเพิ่น เพิ่นมาบอกเพิ่นว่าอันนั้น ในทะเบียนก็ยังอยู่เด้อเพิ่นว่า
ครับตัวเลขอะเนาะทะเบียนรถ ทะเบียนรถคันไหนล่ะแม่เรียนทะเบียนอิหยังครับ
คันสีแดงเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าคันสีแดง
อืม
เพิ่นว่าให้อันนี้เอาเพิ่นว่าให้ย้ำเอาให้เบิ่งอันให้อันนี้เอาเพิ่นว่า
ทะเบียนคัน ครับ
ให้กลับหน้ากลับหลังเอาเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกบ่หลายดอกเพิ่นก็บอกเอาแบบนี่เลสไนนะเพิ่นก็ว่าได้ทะเบียนรถเด้อคันสีแดงเพิ่นว่ายังบ่ทันเบิดเพิ่นว่า
ครับ ทะเบียนรถอันตัว แม่เรียนครับ ทะเบียนรถตัวใดเนาะบัดหา FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับเนาะ ตัวใดแน่ครับ
คันสีแดงคันสีแดง
ครับ6กไก่มม้าเนาะ
แม่นที่เพิ่นมาตกรถหรือเพิ่น
2 อืม
คั่วรถน่ะเพิ่นคั่วรถ
ครับ
เพิ่นมานั่งคั่วเพิ่นคั่วข้างซ้ายเพิ่นตกปับๆนะย่านมัน ออกไปทางท้ายนะทั้งหุกทั้งหัวมันน่ะ
ทั้งหัวกับทั้งหน้าเนาะ
ทั้งหัวหรือทั้งหน้าแต่ว่าอันผู้เพิ่นมาลงมากินอยู่ในศาลเพิ่นก็ว่าให้กลับหน้ากลับหลังเอาเพิ่นว่า
ครับ
ทะเบียนรถยังบ่ทันเบิดเด้อเพิ่นว่าให้กลับเอาเพิ่นว่า
ครับโอ้
เพิ่นก็บ่ได้ว่ากลับหน้ากลับหลังดอกให้กลับเอาเพิ่นว่า
ครับจับเอา อืม
แม่น ให้กลับเอาเพิ่นว่า
อ๋อ ครับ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  ทะเบียนรถก็6กไก่มม้า2983เนาะ
แม่น
โอ้ยว่างหันก็เต็มๆทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่น
เทิงลอตเตอรี่
จังได๋จะขอมาย้ำแต่ตัวเดียวแต่ว่าบัดนี้
อืม
บ่แม่นเพิ่นได้บัดนี้เป็นเทวดาได้เพิ่นนั่งมันนั่งอยู่ในศาลเลยนั่งมากินผลไม้อยู่
ครับ บ่แม่นผีนาเนาะ ผี
ว่าคือสิบ่แม่นผีหน้าดอกเพิ่นใส่มงกุฎแหมเพิ่นมานั่งอยู่
โอ้ ครับ
คนก็ร่างน้อยๆแบบนั้นล่ะเว้าแล้วก็คือสิ มันสับสนเนาะมันคล้ายๆกันมันคือเหมือนมีเส้นน่ะนะ
ครับ
จอยๆสูงๆแต่ว่าขาวเด้อบัดนี้ขาวงาม
โอ้เป็นคนขาว
หล่อ
ครับโอ้ คนขาวสูงขาวเนาะ
สูงขาวเป็นผู้ชาย
ครับ
เพิ่นมานั่งอยู่
โอ้ทะเบียน มาซี้ใส่ทางหน้าแม่นบ่ครับ
แม่น
ข้างซ้ายทางหน้าซ้ายมือ
ทะเบียนรถ บ่เพิ่นบ่ได้ซี้เพิ่นว่าให้อันนี้ให้เอาในคันเก่าเด้อคันแดงเพิ่นว่า
ครับ
คันแดงยังบ่ทันเบิดเพิ่นว่า
ครับโอ้ ครับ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  อันผีเด็กน้อยเด็กหยังก็บ่ฝันเกี่ยวเลยบ่ครับ
ยังบ่ผันบ่ผันเลยบ่ทันผัน
ครับโอ้บ่ฝันบ่ฝันก็บ่เป็นหยังอันนี้ฝันอยู่กรุงเทพเนาะครับแม่เรียนเนาะกรุงเทพเนาะ
ผันอยู่กรุงเทพอาจเพิ่นสิมาสื่อสารให้ก็ได้เพิ่นสิฮู้จักกันเพิ่นสิสื่อสารให้ก็บ่ฮู้
โอ้
ตัวนี้นะ
ครับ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  อืม ทะเบียน2983เด้อ6กไก่มม้า2983เนาะแม่เรียนเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ยครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณแม่
ก็บ่มีแล้วก็ผันแค่นั้นเพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็มาส่องเบิ่งบ้านเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่า เพิ่นก็ได้กินน้ำเพิ่นว่าบัดเพิ่นสิเมื่อนั่น
ครับ
น้ำนี่ว่างอยู่ตลอดเพิ่นว่าเพราะว่าแม่นี่เอาน้ำให้ว่างไว้ตลอดถ้าเพิ่นมานะเทวดาเพิ่นลงมาเบิ่งมาแยงเพิ่นก็ได้กินน้ำเมื่อ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้หิว
ครับโอ้
เพิ่นว่าเพิ่นเคยมากินอยู่ตลอดนั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับครับแม่เรียนโอ้ยครับ ตัวเลขก็อยู่ในทะเบียนรถคือเก่าเนาะ บ่คลาดเคลื่อน
แม่นเพิ่นว่าอยู่ในทะเบียนรถคือเก่าเด้อเพิ่นว่า
ครับ
คือเก่าเพิ่นว่าอยู่ในทะเบียนรถนั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับผมก็ ขอขอบคุณแม่เรียนหลายๆครับ ที่ให้ความฝันเด็ดๆแม่นๆครับโอ้ยแม่นแฮงเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมบ่
ก็บ่ฮู้ล่ะเนาะแนวความฝันเนาะ
อืม ครับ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 บ่เป็นหยังก็ลองเบิ่งอีกสักงวดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับผมให้มันหมานคือเก่าเนาะครับเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับกราบขอบพระคุณครับขอบคุณหลายๆครับแม่เรียน
จ้าค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับครับผม
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ย เป็นเทวดาได้ครับบาดนี้ เป็นเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง แม่เรียนเพิ่นไหว้ศาลกราบศาลเนาะครับเนาะเอาน้ำไปใส่ มาเข้าฝันแล้วครับท่านผู้ชม ตกตอนแรกมามาเข้าฝันว่าซั่นครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจด ทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์เวฟคันสีแดงของแม่เรียนไว้แคปหน้าจอเนาะครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับทะเบียนรถแม่เรียนครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงเวฟร้อยครับท่านผู้ชมเวฟร้อย6กไก่มม้า6กไก่มม้าครับ2983 2983ครับ แม่เรียนเพิ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะ เป็นผู้ชายเป็นภูมิเจ้าที่เทวดาก็ได้ครับ มาบอกทะเบียนรถให้ย้ำตัวเลขว่ามันอยู่ตัวนั้นล่ะครับ ตัวเลขมันวนเวียนอยู่ในทะเบียนนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ 6กไก่มม้า2983ครับ83นี่ก็ออกมา2งวดซ้อนติดต่อกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ย เสียดายแฮงครับที่มันออกตัวเก่าเนาะครับท่านผู้ชม คันถ้าเป็นสองเก้าเลขทั้งหน้านี่ก็คือสิได้กันหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็บ่พลาดครับผมแก้มือใหม่ครับแก้มือใหม่ครับให้มีโชคใหญ่กับแม่เรียนเด้อครับท่านผู้ชมก็ตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม ไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ